สวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่กับผมนะครับเอิร์ธรถมือสองนะครับพรีเมียมนะ วันนี้อยู่กับ Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง แฮชแบ็กนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้ความพิเศษนะครับผมให้มาเป็นไมให้มาเป็นกระจังหน้านะฮะ Minor Change นะครับผม คิ้วไฟตัดหมอกหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ไฟนะครับผมจะเป็น Multi Reflector นะครับผมพร้อม แอล อี ดี นะฮะเป็นหลอดยาวๆ เป็นแถบประมาณนี้เลยนะครับ อืม ความหล่อของคันนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบคันกัน ล้อนะครับผมให้มาเป็นล้ออัลลอยนะครับผมขนาด สิบ สิบหก นิ้วนะครับผม แม็กเป็นแม็กอัลลอยนะฮะ ปัดเงารอบคันตามนี้เลยนะครับผม มือจับยังให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ลืมแจ้งไปนะครับ คันนี้ความพิเศษก็คือสีจะได้เป็นสีขาวมุกนะครับผม หรือ white pearl นะครับ อ่า ด้านหลังมีไฟทับทิมให้สองดวงนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่องสัมภาระด้านท้ายกันก่อนนะครับผม ช่องสัมภาระด้านท้ายนะครับผม อ่า กว้างไหมพี่ๆว่ากว้างไหม ลองดูกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านล่างนะฮะ ตัวนี้จะให้ไม่ให้มาเป็นยางอะไหล่แล้วนะครับผม จะให้มาเป็นชุดซ่อมยางนะครับผม ชุดซ่อมยางนะ ยังไม่ได้มีการใช้งานนะครับผม อันนี้ไม่ใหม่เดิมๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูรูน็อตยึดไฟนะครับผม ไทยคอตโตนะครับผม อ่า น็อตยึดนะฮะ น็อตยึดฝาท้ายนะครับ เดิมๆนะครับผม อ่า ทุกจุดนะฮะ น็อตยึดฝาท้ายนะครับผม และเดี๋ยวผม จะพาเข้าไป ฝั่งคนนั่งกันนะฮะ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับผม กุญแจที่ให้มานะครับ จะเป็นกุญแจ keyless นะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ อ่า สตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไล่กันตั้งแต่พนักพิงด้านขวานะครับผม พนักพิงด้านขวาตรงนี้ตกแต่งเป็นหนังนะครับผม เป็นหนังเดินด้ายสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ ฝั่งพนักพิงด้านข้างตรงเนี้ย จะให้มาเป็นปรับกระจกไฟฟ้านะครับ สี่จุดนะ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะครับ อ่ากลับมากันต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นการปรับ บานพับกระจกนะครับผม กดหนึ่งทีเพื่อปรับออกนะครับผม และในส่วนของ L กับ R นี่ก็จะเป็นปรับเลนกระจกนะฮะผม เป็นหมุนแบบอนาล็อกนะ R คือ right นะครับผม right ขวานะครับ left ซ้ายนะครับผม หมุนไปทางไหนก็จะปรับเลน กระจก ทางนั้นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวข้ามมาดูกันตรงนี้นะฮะ อ่า อันนี้นะครับผมคันนี้นะฮะจะได้มาเป็น push start นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมระบบจะเป็น วี เอส ซี นะครับผม กันล้อลื่นไถลนะฮะแล้วก็จะได้มาเป็นเตือนออกนอกเลนนะครับผม ทันทีที่ออกนอกเลนนะฮะ รถจะมีสัญญาณเตือนดังติ๊ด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 นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น Blind Spot Monitor นะครับผมทันทีที่รถวิ่งแซงนะฮะในมุมอับนะ จะมีการกระพริบอยู่ที่ปลายกระจกนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Start Stop นะครับผม อ่าเดี๋ยวลองมาดูกันที่พวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับผม มีปุ่มกดให้นะฮะ ปุ่มปุ่มกดตรงนี้นะครับจะโชว์ อ่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะฮะ ทิปด้านขวานะครับผมโชว์ทิปการวิ่งนะ ทิปการวิ่งนะครับว่า อ่ามันจะวัดแต่ละรอบนะฮะ ในการที่เราใช้อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดที่สุดนะครับผมก็จะได้มาเป็น อันดับหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมลองกดปรับเล่นให้ดูนะฮะ หน้าจอนี้เล่นได้หลายอย่างนะครับผม วัดทั้งอัตราสิ้นเปลืองนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมกดให้ดู โอ ดี โอ ก่อนรถนะฮะวิ่งไปเพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้ นะข้อดีคันนี้เลยวิ่งน้อยมาก เจ้าของน่าจะซื้อไปจอดอย่างเดียวนะครับผม อ่าหน้านี้นะฮะ จะเป็นหน้าที่โชว์นะครับผมว่าน้ำมันนะฮะ วิ่งได้ กี่กิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้น้ำมันจะวิ่งได้อยู่แปดสิบสี่กิโลเมตรนะฮะ จนกระทั่งต้องไปเติมนะครับผม แล้วก็อ่าพอดีคลิปตัดไปนะครับผมขออนุญาตถ่ายต่อนะฮะ อ่าในเรื่องเราจบของเรื่องฟังก์ชันกันแล้วนะครับผม trip A trip B เนี่ยก็คือ สามารถกด กดตั้งได้นะครับผมให้มันเป็นศูนย์ได้นะแล้วก็เริ่มวิ่งใหม่นะครับผมจับระยะทางนะฮะที่เราวิ่งนะครับผม แล้วก็จะบอกอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ อ่าแล้วในส่วนต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝากระโปรงหน้ากันบ้างนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะ ว่า เครื่องยนต์ใหม่ขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับไปที่หน้าเครื่องยนต์เลยนะฮะ อ่ากลับมาในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะฮะเครื่องยนต์นะครับผมต้องบอกเลยว่าใหม่มากนะครับผม คือ ลองๆน้องๆมือหนึ่งแน่นอนนะครับสภาพนี้ก็คือ มีการล้างห้องเครื่องตลอดนะครับผมเจ้าของเดิม อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมนะฮะ จะถ่ายให้ดูนะครับผมตรงส่วนสำคัญเลยนะ น็อตนะครับผม น็อตยึดฝากระโปรงหน้านะฮะ เดิมๆนะครับผมไม่มีการขันนะไม่มีการถอดฝากระโปรงหน้าไปทำสีหรือว่าอ่าไปทำ ไปปรับปรุงไปปรับแต่งตรงไหนนะฮะ อ่าน็อตไม่มีการขันนะครับผม แล้วก็รูลมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวย้อนให้ดูอีกรอบนะฮะ รูลมนะครับ กลมๆเดิมๆนะครับผม อ่าแล้วก็ลงมาในส่วนของคานหน้ากันนะฮะ คานหน้านะครับผมมีกาดมาให้นะครับผมคานสีเดียวกันครบถ้วนนะฮะ สีเดิมๆนะแปลว่าไม่มีการชนเข้าไปถึงตรงส่วนในส่วนคานรถนะครับ แล้วก็ไฟนะฮะไทคอตโต้นะ เดิมๆนะครับผมจากโตโยต้านะครับ ทั้งสองดวงเลยนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า book service เขาครบนะฮะมีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับผม สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจรถคันนี้นะฮะผ่อน เจ็ดพัน ต้นนะครับผม อ่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ออกได้แล้วนะครับคนเดียวโดยไม่ต้องมีคนค้ำนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์นะครับผมแล้วก็ทิ้งเอกสารการจัดไฟแนนซ์ไว้ให้นะครับ ยังไงนะครับคลิปต่อไปนะอยากให้ผมถ่ายรีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามากันได้นะฮะผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่ผมยินดีถ่ายให้พี่ๆดูให้พี่ๆรับชมนะครับอยากให้ผมถ่ายตรงไหนให้ละเอียดเพิ่มเติมตรงเนี้ย ติชมแนะนำกันมา ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเคครับวันนี้ขออนุญาตลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ